ฮะโอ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  โอฮะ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 โอ
อีโคปินเอกลักษณ์ของโรงเรียนสว่างแดนดิน ผ้าคราม เอกลักษณ์ของจังหวัดสกลนคร
นำมาผสมผสานกลายเป็นงานคราฟ
และเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกมากมาย
อย่าลืมมาอุดหนุนพวกเราด้วยนะคะ
จากเศษผ้าน้อยใหญ่นำมาสร้าง ผลิตภัณฑ์หลายอย่างมาดูไหม ทั้งโบกิฟติดแล้วสวยขยี้ใจ ทั้งดอกไม้ติดหัวใจให้ท่านเอ่ย
เห็นไหมล่ะคะว่าแค่เศษผ้าที่หลาย ๆ คนมองไม่เห็นค่า ก็สามารถสร้างเงินสร้างงานสร้างอาชีพให้พวกเราได้ค่ะ
เศษผ้ามหัศจรรย์รังสรรค์ใหม่ได้ด้วยใจสุจริต
Local to Global สร้างการดีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ผ้าไทยใยเป้ล้ำค่าเร่งพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์
เสื้อใยเป้
ยายเป้
กระเป๋า
เครื่องประดับจากเศษผ้า
มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ผลิตภัณฑ์จากสาร สารภูมิปัญญา สารคุณค่า สารการดี
กระเป๋าสร้างการดีปากกาสร้างการดี ผลิตภัณฑ์สวยสวยของพวกเรา สานด้วยใจมีคุณค่า สารการดี
พี่น้องเอ๋ยซื้อฮักมันงานจักสานผ่านเส้นตอกฮักเป็นเส้นบอกตอกเส้นยำน้ำห้อยอีสานเฮาภูมิปัญญาตั้งแต่เก่าสารทิพเข่ากระเป๋าเส้นไม้ไผ่สารตะกร้าได้ทางย้ายสารสู่พานบุญ ก็เกื้อกูลคุณคิดจิตอาสานำพาเยาวชนสู่ถนนคนซื้อพองนอบน้อมน้อมวินัยเด่นเน้นเรียนรู้นำไปสู่อยู่อย่างพอเพียงเคียงข้างสร้างการดี พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ลวดลายสุดสวยพี่ตะโคนด้านซ้าย
น่ารักมากมายผีบุ้งเต้าผูเหลือ
มีพลังล้นเหลือผีคนน้ำเชียงคานอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น
ส่งเสริมงานศิลป์พาปาติซ้ำพี่ซี่เมืองเลยฮะแนว มาอุดหนุนกันหลายๆเด้อจ้า
ดมได้ ดมดี
นี่คือหอมฉุน
ยาดมสมุนไพร
ใส่ใจทุกการผลิต ร่วมด้วยช่วยคิด ชาวนาเชื่อพิยาสัน
ออกแบบสร้างสรรค์
หลากหลายสไตล์ ประโยชน์มากมาย
มาดินไทยเป็นเงิน ดินไทย ว้าวว้าวว้าว ผืนแพรไหมทรงค่าราคาเด่น สร้างสรรค์เป็นแพรพันธุ์ทันสมัย เหลือเศษผ้าค่าด้อยคอยใส่ใจ ประดิษฐ์ได้งานมาค่าอนันต์
ของฝากเจ้าแพรวา บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนขมง
สินค้าเหล่านี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย
เข็มกลัดดอกไม้
พวงกุญแจ
ต่างหู
กิฟติดผม มาช่วยอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ
คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
เชิญเข้ามาดู เข้ามาชม เข้ามาซื้อ
ผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าแปลงกายของเรามี
key cover
ผ้าเช็ดมือ
กระเป๋า shopping bag หมอนอิง
หมวก bucket
และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของพวกเขามีเนื้อผ้าดีดี ราคากับแพง สินค้างาน handmade มีชิ้นเดียวในโลกด้วยจ้า
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ผ่านเพจ Facebook ผ้าแปลกายหรือ ไอ ดี ไลน์
ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ สี่
แล้วไว้มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ